ท่านผู้ชมครับจะพามาที่นี่เลยครับณัฐพลรีสอร์ทแก่งกระจานแล้วมาดูห้องนี้ครับ ห้องนี้คือ Hug view suite room นะครับ ราคา 5,000 บาทนะครับ บอกราคากันเลย แล้วก็ด้านในหรูหรามากครับ เจ้าของน้องอาร์มแจ้งว่าทำไว้ เป็นเสมือน mini suite room เลยนะครับ มาดูเตียงนอนนะครับ ด้านบนเป็นไม้ระแนงดีไซน์ไว้สวยงาม แล้วก็มีกระจกกว้างๆ แล้วก็ด้านนอกสามารถเดินออกไป นั่ง ชิลๆอยู่บนตาข่ายริมลำน้ำเพชรบุรีได้นะครับ นี่คือห้องนอนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูห้องน้ำอลังการมากกว่านี้นี่ห้องนั่งเล่นนะครับ ทีวีจอใหญ่มากมีแอร์1ตัวนะครับสำหรับ2ท่าน แล้วก็มุมนี้สามารถดูสระน้ำด้านนอกได้ด้วยนะครับ อันนี้ครับ Amazing มากๆ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะครับ ดูกันก่อนครับแบบแรก นี่ครับห้องน้ำเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับห้องน้ำเดี๋ยวจะเจาะให้ดูนะครับ นี่โถนะครับ แล้วก็อันนี้มี ฝักบัว แล้วก็ มีจากุชิด้วยนะครับ มี อ่าง2อ่างนะครับ อ่างล้างมืออ่างล้างหน้านะครับ อันนี้เลยครับจากุชิน้ำวนอาบน้ำในห้องน้ำของห้องนี้สามารถดูวิวด้านนอกได้ด้วยนะครับ ห้องกว้างมากๆครับ 5,000 คู่สวีท คู่ที่จะมาฮันนีมูนใช้ได้เลยครับ 5,000 ถูกมากๆ วิวสวยมากๆ แล้วก็บรรยากาศดีนะครับ ของณัฐพลรีสอร์ทที่แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ในโพสต์นะครับ พร้อมรายละเอียดที่ติดต่อห้องพักนี้ได้นะครับ ย้ำกันอีกทีนะครับ ห้องสวยๆแบบนี้อยู่ที่ณัฐพลรีสอร์ทแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีครับ